สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจสร้างลูก2ภาษากับ MommySali ค่ะ Welcome everybody to my page สร้างลูก2ภาษา in which you'll learn about how to teach your kids to speak English. วันนี้ค่ะสาลี่มี 10 ประโยคเชิงบวก ที่จะทำให้ลูกๆของพวกเรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองด้วยค่ะ Today we are going to talk about 10 positive sentences that you can use with your kids to boost up their confidence and the feeling of self-worth. ประโยคแรกนะคะ You are helpful. You are helpful. คำนี้นะคะ ประกอบไปด้วยคำว่า help แล้วก็คำว่า full การที่เราเติม ful เข้าไปจะทำให้มันเป็นคำ adjective นะคะ ประโยคนี้เราเอาไว้ใช้พูดกับลูกเวลาที่ลูกช่วยเหลืออะไรเรา แล้วเราอยากจะ thank you ลูกนะคะ แทนที่เราจะบอกว่า thank you อย่างเดียว เราสามารถพูดว่า you are helpful. You are helpful ก็ได้ค่ะ ประโยคที่2ค่ะ I know you did your best. I know you did your best. แปลว่าแม่รู้ว่าหนูทำดีที่สุดแล้วนะคะ พูดประโยคแบบนี้จะทำให้ลูกเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่รู้สึกผิดและไม่รู้สึกแย่กับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ I know you did your best. I know you did your best. ประโยคที่3ค่ะ เอาไว้ชมเชยลูกนะคะ เวลาที่ลูกทำอะไรแล้วเรารู้สึกปลาบปลื้มใจมากๆเลย เรารู้สึกดีรู้สึกฟินกับสิ่งที่ลูกทำมากๆเลย เราบอกลูกเลยค่ะ You make me proud. You make me proud. พูดตามสาลี่นะคะ You make me proud. หนูทำให้แม่ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ประโยคที่4ค่ะ เอาไว้ให้กำลังใจลูกตอนที่ลูกจะทำกิจกรรมอะไรแล้วทำให้ลูกเนี่ยกังวลว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดี ตัวเองจะสู้เพื่อนไม่ได้นะคะ เราบอกว่า Don't be afraid to be yourself. Don't be afraid to be yourself. อย่ากลัว Don't be afraid ที่จะเป็นตัวของหนูเอง ที่จะทำมันออกมาด้วยความที่หนูเป็นตัวของหนูเอง หนูไม่ต้องไปเลียนแบบใครนะคะ Don't be afraid to be yourself. ประโยคที่5ค่ะ ลูกใครที่ถามบ่อยๆ ถามเยอะมากๆเลยนะคะ บางทีเนี่ยลูกอาจจะกลัวเรารำคาญใช่ไหมคะ เราบอกไปเลยค่ะ It's good to be curious. It's good to be curious. ไม่เป็นไรค่ะลูก บางครั้งเนี่ย การที่เราช่างสงสัยอ่ะ ช่างซักช่างถาม มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ It's good to be curious.
ตามมาด้วยประโยคที่ 6 ซึ่งเป็นประโยคที่สาลี่ใช้บ่อยมากๆเลย เพราะว่าเด็กปัจจุบันนี้เนี่ยเหมือนกับเขาแบกความคาดหวังไว้เยอะมากนะคะ เวลาที่เขาทำอะไรเขาก็มักจะกลัวผิดนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ใช้ได้ผลจริงๆ อย่าลืมหัดพูดกันนะคะ We all make mistakes. It's okay. We all make mistakes. It's okay. นะคะอย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ ประโยคที่ 7 ค่ะ ประโยคนี้เนี่ยเอาไว้ชื่นชมลูกเวลาที่ลูกทำอะไรบางอย่าง แล้วลูกอาจจะเกิดความรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปนั้นถูกหรือเปล่านะคะ เราพูดประโยคนี้กับลูกเลยว่า That was really brave what you did. That was really brave what you did. That was really brave what you did. นะคะ สิ่งที่หนูทำอ่ะมันกล้าหาญมากๆเลยค่ะ ประโยคที่ 8 ค่ะ สั้นๆได้ใจความบอกลูกว่าอย่ายอมแพ้ค่ะลูกอย่าถอยสู้ๆนะคะ เราพูดว่า Don't give up. Don't give up. Don't give up. อย่ายอมค่ะลูก อย่าหยุดค่ะลูก สู้ต่อไป อย่ายอมแพ้ค่ะ ประโยคที่ 9 ลองว่าได้ทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็ fail แล้วมันก็ไม่สำเร็จ แล้วมันก็ทำไม่ได้สักที ก็บอกด้วยประโยคที่แล้วว่า don't give up แล้วต่อด้วยประโยคนี้ค่ะ You can try again tomorrow. You can try again tomorrow. You can try again tomorrow. ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลองกันใหม่ก็ได้ และประโยคสุดท้ายของวันนี้ยาวนิดนึง แต่ว่ามันดีมากๆค่ะ เราบอกลูกว่าอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อยู่ไม่จำเป็นจะต้องเครียดแบบนั้นนะคะ พูดว่า Don't compare yourself to anyone else. Don't compare yourself to anyone else. สวัสดีจะพูดช้าๆอีกรอบนะคะ Don't compare yourself to anyone else. To เนี่ยไม่ต้องเน้นหนักเยอะนะคะ ออกแค่ to ก็ได้นะคะ Don't compare yourself to anyone else นะคะ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ Just be yourself ก็แค่เป็นตัวของหนูเองก็พอ หวังว่า 10 ประโยคในวันนี้ค่ะ จะช่วยเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถสอนลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะสอนลูก 2 ภาษาติดตามเพจสาลี่นะคะสาลี่ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ค่อยๆสอนลูก ให้ลูกมีความคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษได้มากขึ้นมากขึ้น พยายามทำให้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น นะคะ แล้วเดี๋ยวลูกของเราก็จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ดี เอาไปต่อยอดที่โรงเรียนได้มากขึ้นมากขึ้นค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกและได้ความรู้ไปกับคลิปที่สาลี่ทำในวันนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยกดติดตามนะคะ หรือว่ากดไลค์หรือว่าแชร์คลิปนี้ให้คนที่เรารักค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ